สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมนาย GIMGAMER นะครับ ในเกมที่มีชื่อว่า Bastion นะครับผม นะครับสำหรับ part นี้ก็นะเรามาดูกันว่าเรื่องราวเป็นไงต่อไปนะครับ หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็ไปช่วย Zia ออกมาได้นะครับ ก็ไม่เชิงช่วยหรอกนะครับ ก็ประมาณว่าไปพาตัวกลับมาอะไรเงี้ย อืม อ่าสถานที่นี่ก็ถ้าเข้าไปแล้วจะไม่ได้กลับออกมาอีกนะครับ พร้อมหรือยังก็พร้อมอยู่แล้วนะครับผม มันถามอย่างนี้ก็คงประมาณว่าด่านสุดท้ายแล้วละมั้งครับ นะ ด่านสุดท้ายหรือว่า
I can't hear him at all anymore. He's too far away.
หรือว่า อะไรก็อาจจะเป็นอีเวนต์สำคัญก็ได้นะ ก็มา ดูกันดีกว่านะครับว่าจะ
But he'll be all right.
จะเกิด
Got his lifelong friend to keep him company.
อะไรขึ้นไอ้เป็ดละยำตายตายตายอืมอืม ทุบทุบ นะ
The calamity hit the Tazal terminals hardest of all.
ตรงนี้มี อืมหืออู้ ยิงยิงยิงอืม อืม
No chance anything survived.
โอเค
You know why Zulf went back there.
reload reload ไว้นะครับ เกลียดจริงเลย นะ
The place was his home.
ตรงนี้เริ่มเริ่มเริ่มยาวแล้วเฮ้ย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  ตรงนี้เริ่มยาวแล้วเดี๋ยวไปอีกด้านหนึ่งก่อนนะครับว่า อุ้ยว่ามันจะมีอะไรอืมว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า นี่ทุบดับทุบดับ ซากับพี่ละน้องตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เอ๊ะหรือว่ามี ไม่มีนะครับก็กลับไปทางเดิมนะ อืม เอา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 เฮ้ยเฮ้ยติดเสาโอเค อืม เฮ้ยเชื่อ อื ม
All his old friends and family were there.
โอเค
Taken by the calamity.
โอเคมา ได้หมด ตรงนี้ไปไม่ได้อื
Zulf must be there all alone,
ม ยิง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 
just waiting.
มามา อืม ยิงยิงยิง ยิงให้เกลี้ยงนะครับสาดไม่ยั้งสาดสาดไม่ยั้ง
You know what's funny?
เฮ้ยเฮ้ย
Well,
อืม มันรุนแรงอะไรอย่างนี้รุนแรงอะไรอย่างนี้รุนแรงเหรอ ช่วยเบามือกับกูหน่อยก็ได้ ลุมหมาหมู นั่นหมาหมูหมาหมูซอยก่อนเลยซอยซอยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่
All of us are waiting
เรียบร้อยนะครับเป็นศพ
for a kid.
เน่าตายไปซะมึง เอ้ย frame rate ติดพิษด้วยติดพิษด้วย มายิงมา อืม ติดพิษโคตรเกลียดเลย ชิบหายละ ชิบหายละ จะโหดไปไหนวะ ดีโหลดแป๊บหนึ่ง อู้อู้อู้ โอเค ยิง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  หมดยัง หมดยัง ข้างบนมีอะไรไม่รู้นะครับ คือเป้า เป้ามันชี้ไปก็ยิง อ๋อ มี อือฮึ มีตัว ชิบหายละ ชิบหายละ ชิบหายละ
Look around. There's not much left to do here at the Bastion.
ยิง ยิงยิงยิงโอเค ตรงนี้ก็ผ่านไปได้
So why not tell each other stories and pass the time, right?
ตรงนี้มี อะไรบ้างอือฮึ ทุบทุบทุบอือหือ อือหือ ทุบทุบทุบไปก่อน อันนี้ก็มาเยอะจัง อืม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  โอ้โห ทุบทุบอือหือ ตีทีตีเบิ้ลด้วยนะเนี่ย ครับ ไล่ทุบไล่ทุบนะครับ ไล่ทุบไป ทำลายทุกอย่าง ยิงมันซะ ยิงมันซะ ยิงมัน ยิงมันดิ เออ ชาร์จและอัดดากมันซะ พุช โอเค โอเค
But Zia, there's another reason I've been telling you all this.
นี่ ล้มไป ซะ ล้มไปซะ frame rate ก็ร่วงจังเลยเว้ย เอ๊ะ อะไรวะ เอาละครับ
When the kid brings back that shard,
อือหือ
the Bastion will be complete.
โอเค ลูกตา ลูกตามา ลูกตามาแล้ว อือหือ
This disease the Ura planted here will go away.
โอ้โห ดับเลยดับเลย อือหือ ไล่ทุบไอตัวเล็กก่อน ซอยแล้วกันมึง ซอยแล้วกันมึง มา มา อือหือ ลูกใหญ่ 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 ลูกเล็ก ลูกใหญ่ ไม่สำคัญ โอ้ ตายได้อีกรอบเดียวนะครับผม อือหือ เริ่มละ เริ่มละ ชักจะไม่ไหวแล้วครับผม อือหือ อือหือ
Caelondia will be whole again. Everything will be back to normal.
โอเค อะไรอีก อะไรอีก นี่ทุบ ทุบ นี่
Everyone will be all right.
ชิวๆครับพวกนี้ อืมอืมเก็บเก็บ
What happens to Zulf
อู้อู้อู้
will no longer matter.
อืม ทุบทุบทุบให้เกลี้ยง ทุบให้เกลี้ยง มาครับ โอ้ย อ๋อ มาทางนี้ มา ขึ้น นี่
Problem is,
อือหือ
we'll all be gone.
เป็นบอร์ดลอยฟ้าเลยทีเดียว
Oh, we're not gonna die.
เอาละครับ
It's more like
ตอนนี้เราก็คงจะมาถึงที่กบดานของมัน
all of this will just stop.
ไม่ต้องเสียแรงนะครับ พุ่งเลย มาเรา จะ
Things will go back to the way they used to be.
เราจะเจอ กับอะไรที่นี่บ้าง มาเหรอเอาเห
That's the power of the Bastion.
รอ มันจะไปเอา ยังไงวะ
This whole place is a living record of the times before the calamity, the way things were before this story.
มา มา ทุบทุบ
Good times, right?
อะไรวะฮอป อ๋อ กระโดดได้ ฮอป ฮอปเข้าไป ฮอปทางนี้ มา ได้ท่าฮอปนะครับ เอ้า แล้วทีนี้ก็ต้องฮอปอย่างเดียวแล้วดิ ฮอป ฮอป เฮ้ย ฮอปฮอป
You'll be your old self again.
ชิบหายละ อู
Think of all those times that didn't go your way.
้ แล้วทำไมมันลอยได้วะ มา มา โอเค มา มา ฮอป ไล่ฮอป ฮอป ทุบ ไล่ฮอป ไล่ทุบ อืม โอเค ดับดินไปละ อืม โอเคครับ เฮ้ย เฮ้ย อืม ฮอป ฮอปไป ฮอป เฮ้ย มา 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 เก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอ อืม อื ม
All of life's little setbacks.
อ๋อ อย่าตายนะเฟ้ย
Imagine if you could have another go at 'em.
อย่าตายนะ เฟ้ยอย่าตายนะเฟ้ย อ่า โอเค อู้ ชิบหายละ ชิบหายละ อือหือ ทุบ ทุบ ทุบไปก่อน ทุบไปก่อน
No mistakes.
ฮอป ฮอปหนีครับ ฮอปหนีไป ฮอปหนีไป
Anyone you've ever hurt.
มา มา อย่านะ อย่านะ โอ้ เอ๊ะ อืม อืม อื
Everything you've ever done,
มกระโดดกระโดดข้ามไป กระโดด ข้าม ไป
you could do it over.
อือหือ
And wouldn't that be grand?
ทุบทุบ
Wouldn't you agree?
อือหือ เฮ้ยติดพิษ
Well,
อืม เอาละครับ สกายเวย์ เก็บ สกายเวย์ ไ ป
I guess there's nothing more to say.
อ้าว มา มาแค่เนี้ยแหละ มา โอ เค
Ah, who am I kidding?
มีอะไรอีก อ๋อ กระโดดทางนี้ได้ มาของเต็ม
Look. There's something else.
อืม
A confession.
ไงต่อ อืม ไอเลเซอร์ ไอเลเซอร์ เลเซอร์ เลเซอร์ละ อืม จะเจออะไรอีกครับ โอ้ย
How come I know so much about the Bastion?
นี่ทุบ ทุบ โอเค ตรงนี้มีอะไร ทุบ ทุบ อืม เอ้ย โอ้ย ฮอปไม่ถึงนะครับผม กระโดดไป กระโดดไป กระโดดทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
Well, I designed the place,
เฮ้ยอือ
but that's beside the point.
หือ ยิง ยิง สอยไป ยา ยา ยานี่สำคัญสุดครับ ไอ้พวกเงิน เงินเงินทอง ทองนี่
There's one problem with a place that sets things back to a bygone time.
ไม่ค่อย สนละ อืม ตรงนี้ไม่มีอะไร
You can't test it.
เกลียดด่านนี้โคตรๆเลยครับผม สงสัยด่านสุดท้าย สุดท้ายแล้ว อืม แต่ว่า part นี้ก็คงจะจบแล้วนะครับ ก็คือมันไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ยากสุดแล้วนะครับเนี่ยตั้งแต่เล่นมา
So you're probably wondering if the calamity happened already.
อื ม โอเค
What's to stop it from happening again after the Bastion does its thing?
ต่อเรื่อยๆปึ๊บ อืม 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 ไม่มีอะไรนะ อ่า ทางนี้ต่อ ต่อ ต่อ ไป ไป อ่ะ
The answer is
ถึงแล้ว ขึ้นบอร์ด พุ่งไปเลย อือหือ
I don't know.
นะ บอร์ดนี่จะพาเราไปไหนต่อเนี่ย
You're wondering if there ain't some other way out of this mess.
อือหือ ลอย ลอยกิ้ง
It's all right. I can tell.
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ก็คือบอร์ดมาพุ่งโดนอันนี้แล้วก็หายไปนะผม
But why would you even want another way? Unless,
ก็ช่างมันก่อน
unless you wanted to stay here
เราต้อง
with us.
เปิดสวิตช์ สวิตช์นี้อีกอันนึง สวิตช์ อ่า ก็อย่าไปยุ่งกับมัน
Well,
เล
that's sweet and all, but
ยอย่าไปยุ่ง
I don't know if I can stick around.
โอเค ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ อืม ไม่มีครับ ก็เรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 ได้เรื่อยๆ อืม อ้าว อ้าว frame rate ตก โอ้โห
The weight of the calamity,
Battle Lamp มา
it's on our shoulders. We can't just let it go.
ทุบสแลมเอาสแลมสแลม X X คืออะไรอ่ะ อ๋อ X คือฟาด โอเค ฟาด ฟาดเข้าไป ฟาด
Bastion does have another function,
ไม่มีอะไรมั้ง
strictly speaking.
อ๋อ อันนี้ป้องกัน ได้ได้ พุช นี่ อืม แหม นึกถึงบาลาตูมเลยทีเดียว อืม อ้าว ตรงนี้ไม่ใช่ อู้ อ้าว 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 อันติโหดแท้ โหดแท้เรา เอาละครับ ก็ทางไหนต่อวะ อันนี้เหรอ
If ever the monument blew out and we couldn't repair it,
อ๋อ ใช่ละ ใช่ละ
we could still evacuate.
พุช
First, we'd round up as many folks as we could carry.
นี่ ทุบ ทุบไป ทุบไป เอาอันนี้ก่อน
Next, we'd detonate the cores, and we'd take off
มันเดิน ช้าจังวะ พุช
away from here.
ทำลาย ทำลาย ทำลายเพื่อเปิดทาง เฮ้อ เรียบร้อยครับ บ่ยั่นครับ พวกนี้ สบายสบาย อืม เปิดทางเรื่อยๆ เรื่อยๆ อุช อุช มากระทุงนะครับ ฮึช เรียบร้อย ซ่ามาก ซ่ามากเหรอ ซ่ามาก อืม โอเค เอา <laughs> หันหน้าผิดทางแล้วมั้งเนี่ย อืม สงสัยใกล้จะจบแล้วล่ะครับ ก็รู้สึกว่าตอนจบเนี่ยจะมีตอนจบได้ สองแบบนะครับ ก็นะดูก่อน
You know Zulf and his countrymen won't be giving up that shard without a fight, don't you?
ว่า มัน สะดวกไหมที่จะ จบทั้งสอง แบบ จบทั้งสองแบบ อือหือ อือหือ มา มาป้องกัน โหดนะเหลา โหดนะเหลา อ่า ไม่มี ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้ว มา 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 เนี่ย ทุบ ทุบ
Zulf and the Ura. All they want now is to see the Bastion fall.
โอ้ ย ฮึช มีอะไรอีกวะเนี่ย อ๋อ มาทางนี้เหรอ
Zulf dedicated his life to a lasting peace between the Ura and Caelondia.
อือหือ ฮึช เนี่ย ร้อยสอง ดาเมจ ฮึบ เนี่ย เข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามา เข้ามา โอ้ย อืม เรียบร้อย กินขาด กินขาด อือหือ อืม สามดอก อืม เฮ้ย เฮ้ย กันดิ กันดิ หลบ หลบ หลบ
Zulf ain't lost every shred of decency, though, has he?
อื ม กัน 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 ชาร์จ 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 นั่นไงชาร์จ เอาละ ชาร์จ น่าจะชาร์จอันสุดท้ายนะครับผม อืม
He tried to warn you about his plans.
เอา
He tried to warn the kid.
เอา มึงก็ขัดขวางกูจังเลย เอา ขัด เชดเด้ มึงก็วาร์ปเก่งกันจังเลยนะ วาร์ปเก่งกันจัง วาร์ปกิน มึงมา เอ้ย
For Zulf, this ain't a personal matter.
มึงก็ เอ๊ ะ อยู่เฉยๆดีวะ อืม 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 เฮ้ย ไม่ไหวละ ตายซะ ปั๊มยา ปั๊มยา ตายซะ มึงโอ้ย
It ain't a simple matter of pride either.
อืม ตายซะมึง นะ มาอีก มา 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 ตายแล้วนะ นะ ได้ ชาร์จ
One thing's for sure,
โอ้ ย
the Ura can't be happy that the kid followed Zulf all the way home.
มันก็ ตายยากเกิน มา ทำลาย ยาเรือสองนะครับ แล้วก็อันติใช้ได้อีกครั้งเดียวเอง เฮ้ย อีกขวด อีกขวด มันก็เดินช้าจังเลย อืม สองแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ดีนะ ก็ถือว่าอยู่ อยู่ อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรมากนั่น เฮ้ย มึงตีอะไรกัน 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 ซับ ทำไมซับโดนตี อ่า เทคซับ อ๋อ นี่ครับ ก็คือมันจะให้เลือกว่า อ่า ต่อไปนะครับ ก็คือทิ้งซับ แล้วก็ต่อไป อ่า เดินหน้าต่อไปกับไอ้ Battering Ram นะครับ กับไอ้อาวุธชิ้นนี้ แล้วก็ อ่า ให้ทิ้งไอ้อาวุธเนี่ย แล้วก็ช่วยซับนะครับ ก็ตามสเต็ปครับ ก็นะ เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนอยู่แล้ว ก็เทคซับ มา
I can see it now.
ไป
A kid in one corner and Zulf in the other.
สวิช
Ain't much of a fight.
ไป ให้เพื่อนยาก
Don't you worry, though. Once the Bastion's restored, it'll all be all right.
ไป มึงทำกูช้าอีกแล้วเนี่ย ไอ้ Battle Lamp นั่นก็ช้าพอแล้วนะ อันนี้มึงทำกู ช้าอีกแล้ว
You ain't still thinking about that whole leaving the city thing, are you?
เพลงเข้ามาก อย่ายิงกู อย่า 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 อย่ายิงกู อือหือ จะตายห่านไหมเนี่ย มึงอย่ายิงกู ไม่เหลือแล้ว ตายครับตาย ตายครับตาย อย่ายิงกู สงสารกูเถิด โอเค อย่านะ อย่านะ อือหือ เป็นเบื่อ มึงชะ นี่ซับ เอ๊ะ ทุบกันตายเฉยเลย มา กลับ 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 ก็คือถ้า เรา
Kid's probably dealt with Zulf by now.
เลือก แรมเนี่ย คงจะต้องสู้กับไอ้พวกนี้แน่นอนนะครับผม
It reminds me of myself when I was his age.
โอเค
I ever tell you about those days?
เราก็รอดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นะ จะเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็คือทิ้งซับไว้แล้วก็เอาไอ้อาวุธนี้ไปนะครับ มาครับ จะดูว่า
Kid saved Zulf once, but I don't think he'd make the same mistake.
อืม
I wouldn't.
ครับ เราก็ช่วยซับแล้วมาครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ ช่วยมาครั้งเดียวก็เพียงพอแล้วอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้มั้งนะ
Don't you worry, though. Once the Bastion's restored,
อืม
it'll all be all right.
จากที่ อ่า เล่น
You ain't still thinking about that whole leaving the city thing, are you?
เล่น อ่าตัวเลือกที่ ช่วยซัฟ ก็คือ อ่า เราจะโดนยิงนิดหน่อยนะครับ โดนยิงอยู่ อือหือ อืม โดนยิงอยู่ โดนสอยอยู่อะไรหน่อยนะครับ ก็ตรงนี้เราก็จะแหกเข้าไป มันก็อะไรนักหนาเนี่ย อืม ตายซะ อืม อ่า ทุบ อ่า อ่า ตาย ตาย อ่า มา มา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  อู้ มาทุบมา มา ทุบ ทุบเนี่ยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ให้หมด มาเคาน์เตอร์ ทุบอืม โอเคมา ใกล้ได้ละใกล้ได้ที่ละ ฮึบ มา อืมทุบทุบทิ้ง นี่ซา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 นักเหรอซาเหรอ ซาเหรออืมซาเหรอทุบทิ้งทุบทิ้งนะ
Kid's probably dealt with Zulf by now.
โอเคครับ เราจะพาไอ
He reminds me of myself when I was his age.
หัวแกะนี่ก็
I ever tell you about those days?
กลับ Bastion นะครับผม น่าสงสารนะครับน่าสงสารซัฟ เอ้าแล้วซัฟอ่ะซัฟไป ไหนละ
Hey, kid.
โอ้ย เฮ้ยลุกดิ ลุก มีมีมีให้กด E เหมือน
Get up, kid.
Dead Space หรือเปล่า เฮ้ยลุกดิ ลุก ลุกสิครับ
Come on, that ain't funny. I say get up.
ฮะ ไม่สนุกเลยนะ บอกให้ นายลุกขึ้น
That's more like it.
เอออย่างนั้นแหละ
Now, set that shard into the monument there. Then we'll talk.
เอาละครับเราก็สำรวจอ้าว อ้าวลุงลัก เซียซัฟไปไหนหมด ช่างแม่มนะครับ ก็ใส่ชาร์จอันสุดท้าย
The Bastion. It's finally finished.
อ๋อนั่นไง สินั่นไงนะครับซับ
Now,
ซัฟแล้ว เซียและลักไปไหนแล้ว
there's something I want you to see.
ชาร์จอันสุดท้ายครับทำให้ Bastion อ่า กลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับแล้วก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับผม
Welcome to the heart of the Bastion. I ain't one for long goodbyes, so here's the deal.
อ๋อ
Zia and I figure you've done the heavy lifting, so you get to do the honors.
อ่า
We can tell you how to work this thing if you got any questions.
นะครับ
Hey, kid.
อ่ะ มีอะไรบ้างก็
You can undo the calamity here and now.
กดให้หมด
Go on, kid. And before I forget, thank you.
อะไรวะ
Always wondered what the motherland was like. Not that it matters anymore.
สงสัยจะ จบแล้วนะครับสำหรับเกม Bastion นะครับผม ก็เดี๋ยวก็คุยให้หมดนะครับ
Zulf only brought more ruin to the Ura.
อือหือ
No wonder they didn't take kindly to him.
You've got one thing left to do, so you hang on to that badge.
มา
Besides, you earned it.
มา เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย
Don't let anything you've done get to you. You can save all those creatures here and now.
ไข่อะไรวะ มา ลุง รักก็คุยหมดละ
You made it. So, let's see. You can either prevent the calamity
โอ้ โหกว่าจะได้ยินเสียงเสียนะ
or stick around with me and Rux.
ครับผม
I'd hate to be in your shoes.
ก็คือได้ยินตอนสุดท้าย แป๊บๆนะครับผม
If I could be any place I wanted, I'd stay right here. We could go anywhere in the world. Zulf tried to talk me into joining him.
อือหือ
I tried to talk him out of it. I guess we both failed. When I finally found my people, I told them we could help. They just took me for a dream.
เป็นเกมที่ดีมากเลยนะครับสำหรับเกม Bastion ถือว่า เป็นเกมแอคชั่นที่ใช้ได้นะครับ
Glad you showed up.
แล้วก็ เนื้อ เรื่องก็
Any moment I want to live again
เข้มข้น นะครับ
happened after the calamity,
และส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ
not before.
เพื่อเป็นการสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับผม นะ Monument อ่าอะไรวะ Restoration ฟื้นฟูกับ อะไรวะ E Evacuation คืออะไร ก็เลือกอืม Restoration แล้วกันนะครับ ฟื้นฟูนะ เลือกการฟื้นฟู ดี เอ นะครับผม
It's finished. Now sit tight. It'll be over soon.
มันได้จบลงแล้วนะครับ เฮ้ย มันได้
No matter what happens next,
มันจะจบลง ในไม่ช้านะครับผม
you done good.
มันไม่สำคัญว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปนะครับแต่เรา
I suppose all that's left
ได้ทำดีที่สุดแล้วนะครับ
is to try and remember this moment.
นะ
The Bastion's gonna take us back to a better time. Before any of this.
ตอนนี้ก็คง ฟื้นฟู
Might be we'll forget everything you've done.
ฟื้นฟู โลก อ่า ฟื้นฟูบัส ตันฟื้นฟูเกาะลอยฟ้าทั้งหมด
And each other.
นะครับผม
Though after all we've been through, I find that hard to believe. So long, kid. Maybe I'll see it in the next one.
อือหือ
Caelondia, we're coming home.
เซลานเดียนะครับ เราได้เรากลับมาแล้วนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็ผมก็จะเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะ ก็คือ อ่า evacuation น่า น่า น่าจะอ่านอย่างนี้นะครับผม ก็ นะ เมื่อกี้เลือก restoration ไปนะครับ ก็เลือกอันนี้นะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จะจบเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ มา โอเค โอเค
Oh, mother. And here I figured you'd had enough of me by now. You could have undone the calamity itself.
อ่า นี่ก็เป็นอ่า
But instead you want to stay.
ฉากจบ อีก รูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องอีกรูปแบบหนึ่งนะ
In a world like this.
ผมก็นำ เสนอทั้งอ่าสองตัวเลือก
I gotta admit, kid, I ain't yet put much thought in that idea.
ในตัวเลือกแรกเนี่ย ในการเลือก
But carrying on
ครั้งแรกเนี่ยก็คือ เลือก
with you here.
ช่วยซับหรือไม่ช่วยนะครับ ก็ผมก็เรียบร้อยไป แล้วนะ ครับ
We can't go back no more.
แล้วก็ตอนนี้ก็เลือกที่จะ
But I suppose we could go
อ่า ฟื้นฟู
wherever we please.
ฟื้นฟูโลกหรือว่าอ่าอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะ
And if anyone's left out there,
ทำอ่าคลิปขึ้นมาอีกคลิปนึง
I sure would like to see the look on their faces
เพื่อเป็นการ สรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ
when we dock this thing right on their doorstep.
แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เกม Bastion
Getting ahead of myself, though.
แล้วก็ติดตามชม GIMGAMER ที
I'm gonna need a first mate.
วี นะครับ มาจนถึงณตอนนี้ด้วยนะครับ
What do you say?
แล้วก็สำหรับเกมนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ แล้วก็อ่าเกมหน้าเนี่ยจะเป็นเกมอะไร ติดตามชมครับ สำหรับเกมนี้ก็สวัสดีครับผม